กันกับ Mad Father นะคะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ค่อยถาม นะ สักครู่นะ จัด โอเค เราไม่สนอะไรแล้วงั้น มันจะไม่สน คำพูดของใครแล้ว เรื่อยๆเลย
เบาๆชมพู่เดี๋ยวมันก็เสียหรอก
โอเค เดินแล้วนะ ไปไป โอเค ได้ ได้มอมเพอร์ฟู มีปิดประตูให้ด้วย โอ้เจ๋ง <laughs> ไงต่อ อ๋อ กลับไป นู่น ไปนู่นนะ นี่ ได้สร้อยแล้ว ได้ สร้อยนะคะ ดาริงดา ดาริงดังแฮะ กด X ก็จะตกใจนะดูนะ แผะ แผะ อยู่เร็วไปเลย โอ้ย เรารู้เส้นทางทุกอย่างแล้วไหนดูดิมีไอเทมอะไรบ้าง อ๋อ ดูตรงนี้ไม่ได้
ดังนะอย่าดังนะไปให้ดี ใครให้ไปหยิบ นะ
ว้า
ขออนุญาตเขาหรือยัง
ห้องนี้นะ
เห็นไหมป้าบอกว่าป้า แบ่งน้องเล่นคอมด้วยนะชมพู่ ชมพู่ ได้ยินไหม
มาแล้ว เอา โอเค โอเค ดูนี่มีไอเทมอะไรบ้าง อ๋อ เชสโซคี เอ้ย ไม่ใช่เชสโซสิ อ๋อ ออกมาทำไม
ก็ป้าเขาไม่ให้เล่นก็จะไปหยิบของเขาเล่น เขาเป็นเจ้าของ
ได้มีดนะ
มาเล่นเองแล้วแท็บเล็ตหนูก็มี
เฮ้ย ทำไมรูปภาพขยับ
จะมาเล่นของคนอื่น
มาแล้ว กดปุ่มนะคะ กดปุ่ม spacebar ไว้ก่อนเลยได้ไหมค่อยกด Z ปุ่ม spacebar กับ Z มันก็เหมือนกันอะ
ไอ้บุญ แค่ดันเข้ามาหาตัวมันถึงจะร้องไห้ไปเก็บ
โอเค กลับเข้าไปใหม่แล้วก็ไปทางนี้ อุ้ยนั่งทับตูด เอ้ยตูดนั่งทับมือ
เข้ามากอด
move นะคะ move painting
ไปเป็นเด็กขอทานไปเขาจะตัดนิ้วให้
เข้าไป
ต้องมาเป็นลูกกูหรอก
เสียงน่ากลัวแล้วเสียง เสียงหลอน
มึงว่าแต่มึงจะรักคนอื่นมากกว่าแต่มึงไม่เห็นเคยทำตัวดีเลย แม่มึงจะรักใครมากกว่า แม่งทำตัวไม่ดีกูก็ไม่รักหรอกละ นอนห่างๆน้องเลยนะ เมื่อไหร่จะเปิดเทอมใหม่
ไปนี่ก่อน ให้รอดก่อน โอเค แล้วเราก็ลงไปตรงนี้ ไปทางนี้นะ โอเค เข้าไปเลย
แทนที่ชุดมันอ่ะไอคนที่เป็นลูกคนเนี่ยน่าจะคอตั้งเนาะ
โอ้ ชีบอลลี่เกตไว้ น้ำมัน
เขาไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอกแม่จริงๆมันทำเป็นนิสัยแบบนี้
โอเค แล้วเราก็มาเจอประตูลับ
เอาให้แม่งเข็ดซะบ้าง
เฮ้ย ลืมไปยังไม่ได้เอา snowball เลย ไปกลับไปเอา snowball ก่อน อุ้ย
เก็บ หมาหัวเน่าไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกมึงอ่ะ
ทุกคนจ้า ไปห้องนี้ก่อน ไม่นั้นมันเดินเองนะ เฮ้ย ไม่ดู กลับไป ลืมไปเลย
หมาโดนลวดมัดแล้วก็เอา
กลับไปเอา snowball ก่อนนะคะ ลืม snowball ใช่คนหายไปแล้ว snowball แล้วก็ ระลึกความทรงจำ snowball อีกระลึกความทรงจำของกระต่าย โอ้ย วันนี้อากาศร้อนเนาะ ไม่มาก อันนั้นก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาต่อ part ต่อไปกันเลยนะคะ